วัดด่านวัดไทยหูงามานกสวัสดีเจ้สบายดี้อผูเก็ตเราเป็สุขุขคนเนาะวันนี้ก็สน้างว้าก็ศิพาที่ยวเุ้นเพลงเรือนอกภูมนภนองเนาะ

คนได้ลายพิมพ์นุ่มมีเลยมาเที่ยวบุญสงเพื่อ โบราณก็โบราณคือปีตะกอนเนาะผักผักอู้มาเลยผูกมาเลยผู้กกำลังฮัทแข่งเดือดเวนรอบบ่ายพู้ว่อันแข่งตนี้กำลังฮัดต่อนนี้ กำลังหัดีกบวงหรรษอย่างบริิ์คุณคุณอไรเป็นไรปีนี้คุณอลไรเป็นไร ยาเดบกับใครเลยยาเดบเลยมาได้เลยบ่นะอ้วนกินแล้วก็มาดอดนักที่2ยุบพี่ไปมรรคสักตายนะตั้งเก็บดอดนักที่2 15ไปเลยนะยุบเป็ดเข้าชื่อกับไม่หน่อยมาๆๆ

để con tựu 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 tựu

ไปฟ้าไปมาไปจะตามพี่ท่านนี่ไกลจริงใจเข้าสดเสียงไกลจริงเลยพ่อค่าเรานําเอ๊ะนี่แหละขาดไปเี่ยวบ่มีบ่เี่ยวเด้อบ่สิยากซื้อซ่ําล่ะ พักักู้มาเลยผุกมาเลไผุกเดนทางเมื่อยแล้วพี่น้องเ,เทียวเมื่อยแ้วก็พขากันมากินข้าวปุ้นมาหนีก็ได้นะถัว 10, ่วสิพันกิ๊กดูหลันกรเม อยู่สปุตน,น่ะก็มาปิดท้ายอยู่ที่เพื่อนเจ้าของเองเนาะเพื่อนสาวนวลเองเพื่อนพื่น้องคือว่ามาจากบุญช่วงเมือเพื่อนพื่พน้องมาดีกันเนาะมือชุดท้ายื่เพื่อนน้องไปกับเมืองเมืองยินดอกนาะงสาวเม,มืองกับบารีเขาไปแบบอ่าเพื่อนเขาลำโบลำบงนลำเขาเนาะเที่ยวเบิ่งขุนพลธรมรมชาติ์เ่เพื่อนน้องเนาะ กระโดดไปโดดมากับสนอนกับบริสุทธิ์เด็กๆยังหรอกเนาะถือว่าซื้อน้ำซื้อไนกินเนี่ยกะเบื้องส่วงเฮือกนนิดหน่อยกับบ่ตอนสนอนไปกับยังบริแข่งเนาะเนอะมีแต่เพิ่นอ่าฮัดฮัดอันส่วงเฮือกสื่อเนาะอาจจะเป็นรอบใบวายที่สนอนกับบริอยู่เฮงเนาะไปรับส่วนวงสนอนกับฮาเพื่อนเนาะกับบ่โมนเพราะว่าเฮากับบด้ไปคือขึ้นแบบลำบงบ่เข้าไปกิน หินน้ำมูเพื่อนบอเนาะดอวยพี่น้องสาวน้องผมไปเล้ยเข้าไปเนาะแป๊บหนึ่งสาวน้องกลับมาพวยพี่น้องเนาะไปเที่ยวไปหลินต่ละปีก็เคยไปพวยพี่น้องเพราะว่าแตะขาดโควิดมานี่อ่าทางบุญส่งเกลือเพึ่นกับประด้เฮ็ดเนาะพวยพี่น้องสองปีเนาะนี่ก็คือว่าปีที่สามพึ่นเริ่มเฮ็ดเนาะ ผู้คนก็ว่าได้ก็คือน้อยเนาะเพราะว่าแต่เก่าี่โอ้ยคนแถ่นั้นเคยชี้ไปบ่ได้ผู้พี่น้องนี่นน้าเลยนะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ปาน r ด n Day พี่น้องพอไปพอมาสะดวกสบายนี่ยนิดนึงเนาะตะเก่ารถดังคารามก็จอดบ่ได้ผู้พี่น้องเนาะในสิเป็นรถน้อยรถใหญ่เนาะคนมาแต่ไกลแต่ไก่มาดินมากินแหละผู้พี่น้องจานนนก็บ่ได้ถ่ายให้ผู้พี่น้องเบิ่งหลายเนาะ ถ่ายนินิกเล็กน,น่อยก็คือสีบุถึงใจภายในเลยเนาะผมพี่น้องคือว่าสานวนกับถ่ายนินิกเนนหน่อยมาได้แบบมาถ่ายคือคือนะนะผมพี่น้องคือส่งเพื่อก็คือว่าสานวนกลับ่าได้ไปที่บอนพันแขกสนามแบบสุดท้ายเนาะสานวนก็ได้ถ่ายพี่น้องถ่ายไปแบบธรรมชาติแบบนินิกเล็กน่อยเนาะนี่ก็บยุดได้ไปเที่ยวพี่นเนาะ อ่าพอได้อ่าเปิดหูเปิดตาเน่หนนึงเนาะอ้าโอเคพุ่นมพรวดมานี้สานนันก็ได้อำลาพ하자ทุกทุกคนไปก่อนเนาะไม่พอสาวนนันขิปนาพผาโคเซก็ได้พาไปกำลังใจสานนันเนอเด้อเนาะพุ่มพรวดเนาะอ้าโอเคมานี่ก็สานนันก็ใชได้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนไม่พอสาวนนันขิปนาขอเก่าคุณบาสบายดี